อันนี้เป็น ครอบไกขาสั้นนะครับ คือถ้าเป็นขาสั้น มันจะเข้าได้กับทุกปืนนะครับ ก็คือหมายถึงว่า เวลา ช่างเขาทำ บางทีคอมันโค้งเยอะโค้งน้อยไม่เท่ากันนะครับ ไอ้ตรงคอมันนะ ก็คือทำขาสั้นไปก็คือสามารถใส่ได้ ทุกท้ายทุกกระบอก แต่ถ้าเป็น ขายาวแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวที่เป็นปืนทรงผมเองนะครับ ทรงท้ายผมเอง ก็คือเรามีท้ายอยู่แล้ว แล้วเราเอาท้ายมาวัดเทียบเป็นแบบนะครับ ว่าจะดัดเยอะดัดน้อยแค่ไหน มันสามารถทำขายาวได้ครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยาวมาก ก็ อันนี้1 นิ้ว อันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง ถ้าทำขายก็จะเป็นพวกนี้ครับ ขาสั้น มันก็ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เท่ากันนะครับ แต่ขามันจะสั้นยาวไม่เท่ากันเฉยๆ ถ้าบางทีลูกค้าเอาไป ปุ๊บ มันก็ เข้าไม่ได้ไปดัดปุ๊บมันก็ดัดยากมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับไอ้ตัวเนี้ย พอดัดยากก็ใส่ไม่ได้แล้วทีนี้มันก็ไม่เข้ารูปมันก็ไม่สวย สู้ขาสั้นไม่ได้ครับ ขาสั้นนี่คือ เซาะลงไปให้อันเนี้ยมันฝังลงไปในเนื้อไม้อะก็ สวยงามเลยครับ อันละ150 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง50 บาทครับก็เป็น200รวมส่งครับผม เงาวิบวิบอย่างนี้เลย โอเคครับผม ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ